กลับมาช่วงสุดท้ายกับโต๊ะข่าว Hi เอนเตอร์เทน นะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีสุดยอดคอลลาเจนที่เรียกว่าไม่มีคอลลาเจนที่ไหนนะที่มีทั้งไตรเปปไทด์และเปปไทด์ถึง หมื่น โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดจริง ๆ แล้ววันนี้คนที่นั่งอยู่ข้างๆ เราทั้งสองคนก็เป็นคนรู้ดีแล้วได้ลองสัมผัสมาแล้วด้วยนะฮะน้องเนสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
เห็นไหมสุดยอดนี่
สุดยอดจริงๆเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมเลยวันนี้นะคะคอลลาเจนสำคัญมาก
อา
และหลายศึกษามาหมด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเป็นคนที่ชอบมากเรื่องของแบบทำยังไงฉันจะดูเด็กตลอดทำยังไงถึงจะแบบเคยแบบเคยไหมมีปัญหาเรื่องของผมเริ่มร่วง
ค่ะ
อืม
เออเล็บเริ่มเปราะกระดูกเนี่ยจะมีปัญหาไม่เหมือนตอนเด็ก
อืม
นั่นหมายความว่าคอลลาเจนของคุณน้อยลงเออมัน
อืม
อา
เริ่มแบบน้อยลงน้อยลงจนทำให้คุณเนี่ยเริ่มมีผลทั้งเรื่องของความสวยงาม หรือจะเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อสุขภาพด้านใน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ถ้าจะเห็นภาพชัดเจนให้ดูก่อน เชื่อไหมคะว่าจริงๆคอลลาเจนเป็นโปรตีนที่อยู่ในร่างกายทุกส่วน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูกนะคะ
อา
เล็บจะเป็นส่วนที่สามารถทำให้ผิวคุณเนี่ยดูสดใสแล้วก็ดูเด้งขึ้นมาได้ตลอดเวลา
ฮะ
ค่ะ
อย่างรูปนี้ค่ะ ซ้ายมือเป็นยังไง กระดูกที่มีข้อต่อที่มีแบบว่าคอลลาเจนดีเนี่ยคือ
ฮะ
ค่ะ
มันจะยืดหยุ่นดี
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าสังเกตจากข้อต่อที่มันมีความเสื่อมหรือบางทีเนี่ยเราจะเริ่มมีการปวดกระดูกและปวดเข่าปวดแขนนะคะนั่นหมายความว่าคอลลาเจนตามข้อต่อเชื่อมเนี่ยมันลดลงอ่าเมื่ออายุมากขึ้นคอลลาเจนก็ผลิตได้น้อยลงด้วย
เออ อืม
ค่ะ
อืม
อนุมูลอิสระค่าบ้างแหละตามอายุของคุณบ้างแหละ หรือจะเป็นมลภาวะต่างๆทำให้คอลลาเจนซึ่งอันนี้เป็นส่วนของสุขภาพ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าจริง
อืม
ๆ เรื่องความงามเนี่ยสังเกตว่าตอนนี้ฮิตมากกินคอลลาเจนเพื่อให้ดูเด็กให้ริ้วรอยหายให้สิวหาย
อืม
ให้คุณดูแบบผิวเด้งเหมือนเด็ก ซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างของคนที่ทาน Donut Collagen สองอาทิตย์ นี่เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูรูปค่ะ
อืม
สังเกตว่าแต่ละคนมีปัญหาต่างกัน
อุ๊ย สิว คนนี้สิวแน่เลย
ใช่แล้ว คือสิวเนี่ยเนี่ยเชื่อเลยว่าหลาย
เออ
ๆ คนเนี่ยเจอปัญหาตั้งแต่เด็กยันอายุเยอะคุณมีสิวเยอะ ก็สามารถช่วยลดลงได้
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เนสบอกไปว่าจริง ๆ เนี่ยผิวของเด็กเนี่ยมันจะดีอยู่แล้ว แต่เมื่อถูกมลภาวะต่าง
ค่ะ
ๆ หรืออย่างแบบนอนดึกอ่านหนังสือดึกโทรมค่ะ ผิวก็จะดูไม่เด้งไม่เนียนนะคะ
อา
หรือบางคนเนี่ยบอกว่านี่มีแบบรอยอาจจะเป็นรอยบีบของสิวนะคะจากสิ่งต่างๆใช่
แผลเป็น อืมอืม
ก็จะสามารถทำให้จางลงนะคะแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
รวมถึงคนนี้เนสจะบอกว่าโอ้โหเคสเนี้ยหนักเลย คือหน้าเขาแบบ
ค่ะ
ฮอร์โมนแบบสิวเยอะมากอะ่ะ
อา
เออก็สามารถที่จะลดลงได้ภายใน สอง อาทิตย์นะคะ บอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยหลาย
อืม
ๆ คนอย่าคิดว่ารอจนอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะค่อย ๆ ลดตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ละ
อืมอืม
ผลิตน้อยลงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเติมคอลลาเจนโดยที่ไม่มีอันตรายต่อร่างกาย แล้วก็จะทำให้เนี่ยเหมือนกับผิวดีด้วยดีด้วยค่ะ
อืม เมื่อกี้ได้ยินคำว่าโมเลกุลเล็กของคอล
โมเลกุลเล็ก
คอลลาเจนเนี่ย
ไตรเปปไทด์
เออมันคืออะไรมันคืออะไร
อ่า บอกว่าจริง ๆ แล้วคอลลาเจนแบบไตรเปปไทด์เนี่ยดีที่สุดตอนนี้
เออ
และอยู่ใน Donut Collagen ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าไตรเปปไทด์เนี่ยมันต่างจากคอลลาเจนทั่วไปยังไงแต่วัน
อ่า
อืม
นี้เนี่ยจะบอกว่าสิ่งที่เลิศกว่าพี่แหม่ม
ค่ะ
คือเรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในร้านวัตสันหรือจะเป็นร้านเพียวของบิ๊กซีราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่
ใช่
สองพันห้าร้อย บาทค่ะหนึ่งกล่องนะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้คุณผู้ชม จะให้ดูที่นี่ก่อนนะคะ ดูที่นี่ก่อนอ่ะจากปกติเนี่ยหนึ่งกล่อง สองพันห้าร้อย
ค่ะ
สังเกตเลยนะคะว่าอย่างที่เราบอกว่าด้านหลังเนี่ยมีตราของวัตสันอยู่แล้วนี่คุณผู้ชมดูนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมตราของเพียวของบิ๊กซีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าคุณไปซื้อที่นั่นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
วันนี้เราจะจัดเซตแบบนี้เลยหนึ่งกล่องใหญ่กับอีกหนึ่งกล่องเล็ก เซตนี้เนี่ยราคาเต็ม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
คุณผู้ชมจะได้ในราคา สองพันห้าร้อย บาท
เอ
เราจะลดจากสามพันหนึ่ง
อืม
อ
ร้อยห้าสิบ เหลือ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
แต่ยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
วันนี้ สามสิบ สายแรกที่กดมาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้า
ค่ะ
เราจะแถมอีกหนึ่งเซตที่เนทถือแบบนี้ฟรีค่ะ
อ๋อเหรอ
ในราคาเดิมเหรอ
ในราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ก็คือพูดง่ายๆได้ไปอีกหนึ่งแต่ว่าจ่ายราคาเดิม
อ่า
ถูก นี่เลยค่ะ เหมือนเราเหมือนกับที่เราวางอยู่ด้านหน้าคือ
ฮะ
ได้โดนัทคอลลาเจนสองกล่องอีกสองกล่องเล็กทั้งหมดนี้ทานได้เกือบ
โห
ในราคา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกับคุณไปซื้อวัสัน วันนี้คุณจ่าย
โอ้
สองพันห้าร้อย เจ้าเดียวนะคะ วันนี้นะคะกล้าการันตีว่า สิบสี่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคืนเงินค่ะ
อื
อื
สองอาทิตย์
ม
ม
นะคุณผู้ชมทานโดนัทคอลลาเจนยี่ห้อนี้จำไว้เลยนะชื่อโดนัทคอลลาเจนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราคืนเงิน หรือบางคนที่บอกว่าทานแล้วคาวคืนเงินเหมือนกัน
อืม
อ่
ค่ะ
ฮะ
า อย่างนี้นี่กล่องหนึ่งมีกี่ซองแล้วเราต้องทานวันหนึ่งกี่ซองคะถึงจะได้ผล
จริง จริง ๆ แล้วของโดนัทคอลลาเจนเนี่ยเข้มข้นมาก คือตัวนี้เนี่ยในหนึ่งกล่องมี
ค่ะ
สิบห้า ซองสามารถทานได้
ค่ะ
หนึ่ง เดือนเลยนะคะ
อืม
ก็คือวันเว้นวันก่อนนอนค่ะ
อ๋อ
ง่ายมากๆ ตอนนี้คุณผู้ชมเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเราจำกัดจำนวนแค่ สามสิบ สายแรกเท่านั้น
ค่ะ
สนใจนะคะ กดไปที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า บอกได้เลยโปรโมชั่นที่ของกล่องใหญ่ สอง กล่องเล็ก ราคาเต็ม หกพันสามร้อย นะ
โอ้
ค่ะ
วันห้าร้อย
โห
คุ้มมากๆ
ค่ะ
อืม
และต้องบอกเลยว่าส่งของถึงที่โดยที่ก่อน โทรไปจองสิทธิ์ให้ทันเท่านั้นนะคะ
อืม
รวมถึงไม่เสียค่าส่งด้วยค่ะ
โอ้
จริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าคอลลาเจนเนี่ยดีๆมันจะช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาเ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
รื่องผิวเรื่องผม
อ่ะ
อายุเป็นส่วนสำคัญทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่มีสุขภาพปกติน้องๆวัยรุ่นอย่างเงี้ยสิบแปด
ถูกต้อง ค่ะ
สิบเก้า ยี่สิบทานได้ไหม
ทานได้เลยเนทจะบอกว่าน้องๆเนี่ยต้องยิ่งทานดักไว้เลย เพราะเมื่ออะไรที่เกิดไปแล้วเนี่ยเรามาดึงกลับให้มันเหมือนเดิมอย่างผิวเนี่ยมันล้าไปแล้วมันริ้ว
อ่า
อ่า
รอยไปแล้ว คือดึงกลับเนี่ยเริ่มจะยากกว่าแล้ว
อ่
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าผิวดีอยู่แล้วนะคะ
า
แล้ววันนี้เนี่ยอย่างน้องๆที่มีสิวอยู่แล้ว หรือบางคนหน้าใสอยู่แล้ว ยิ่งเติมคอลลาเจนเข้าไปจะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถยืดอายุของผิวที่ดีแล้วก็ความเป็นแบบเด็กของคุณได้นานมากขึ้นด้วยเจ๊แหม่ม
อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าเวลาแบบมากินเราตอนมีปัญหาไง
ใช่ โอโออันนั้นนี่แย่แล้ว
ใช่อันนั้นจะยาก
เออ
จริงๆ
หน่อย
เออเออ
จริงๆค่ะ
เคยทานคอลลาเจนหลากหลายมากเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยคือแค่กลิ่นแล้วก็ความอ้วน
ค่ะ โอ้โหอันนั้นแป้ง
เออ
เคยไหมเพราะว่าเขาใส่น้ำตาลเยอะมันมีอุ้ยหวานจังเลย
ใช่
แต่วันไม่เห็นจะใสเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง อันนั้นคือเขาใส่กลิ่นเยอะ แล้วก็ใส่เรื่องของแป้งเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปเจอคอลลาเจนที่เป็นแบบผล
เออ
คือทานไปเนี่ยทานเท่าไหร่ก็ตามพี่ใหม่
ค่ะ
มันจะได้แค่ความอ้วน
อืม
ค่ะ
กับสิ่งที่คุณทานไปแล้วรู้สึกว่าฉันได้คอลลาเจนแต่ไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
หอม อุ้ยใสแน่
ซึ่ง ใช่ ซึ่งวันนี้ของเรานะคะเป็นไตรเปปไทด์สังเกตจากรูปโมเลกุลเมื่อกี้นี้ที่เจ๊แหม่มถาม
ค่ะ
ฮะ
ปกติเนี่ยถ้าคุณไปเจอท้องตลาดเขาจะเป็นชนิดราคาถูก ก็คือคอลลาเจนแบบ
ค่ะ
hydrolyze แต่ว่าถ้าเป็นของโดนัทคอลลาเจนเนี่ยคุณผู้ชมคอลลาเจนแบบไตรเปปไทด์เกิดขึ้นแล้วสังเกตจากโมเลกุล
อืม
อืม
ใหญ่กับเล็กเห็นไหมคะ
อืม
จะบอกว่าในภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยโมเลกุลต่างกัน สิบห้า เท่า
อืม
hydrolyze ของของ hydrolyze เนี่ยใหญ่กว่าไตรเปปไทด์สิบห้า เท่า
อืม
ซึ่งพอคุณทานโดนัทคอลลาเจนหนึ่งซองบอกได้เลยว่ากับคุณทานคอลลาเจนอย่าง
ค่ะ
ยี่ห้ออื่นเนี่ยคุณจะต้องทานถึง สิบห้า ซอง
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในหนึ่งกล่องเนี่ยนี่จะบอกว่าคุณทานยี่ห้ออื่นไปเกือบปี
โห
กล่องหนึงของเรา สิบห้า ซองทานได้ หนึ่ง เดือน คุณต้องทานยี่ห้ออื่น
อืม
สองร้อยยี่สิบห้า ซอง
อ่า
แล้วจะเห็นผลหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะโมเลกุลใหญ่แบบ
โห
hydrolyze
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเลือกอะไรเลือกไตรเปปไทด์ดีกว่าเห็นผลเร็วที่สุด
อ่า
ประหยัดด้วยและที่สำคัญก็คือว่าเอออย่างที่บอกมันดูดซึมไปได้เลย
ใช่ ดูดซึมง่ายมากและยังไม่พอนะคะเนี่ยจะบอกว่าในหนึ่งซองเนี่ยนอกจากเราจะได้คอลลาเจนที่เป็นแบบ
อืม
ค่ะ
ไตรเปปไทด์แล้วหนึ่งหมื่น
ค่ะ
มิลลิกรัมแล้ว เรายังมีส่วนผสมของสิ่งอื่นๆ ที่จะทำให้คุณนะคะ ผิวขาวอย่างผิวขาวเนี่ยเป็นอะไรล่ะ
อ่า
ผิวขาวเนี่ยเรา
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน
อืม
เลยว่านี่นะโดนัทคอลลาเจนเป็นเจ้าเดียวที่เป็นเติมคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมแล้ว มีความขาวเกิดขึ้นสังเกตผิวคุณจะค่อยๆใสขึ้นขึ้นนะคะ ด้วย L-cysteine นั่นเอง
ค่ะ
รวมไปตัดอีกหนึ่งตัวคือโคเอนไซม์ คิว สิบ ค่ะ
อืม
อ๋อ
ตัวต้านแล้วก็ค่าอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ค่ะ
สาเหตุของความฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ผลนะจากตัวนี้นะ สิวลดลงริ้วรอยได้คอลลาเจนเติมเต็มเล็บผมกระดูก แล้วก็ยังช่วยได้จากโดนัทคอลลาเจน
ครบวงจร
เก้า สายสุดท้ายแล้วค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่ใหม่พี่แหม่มโอ้โหนี่จะบอกว่า เก้า สายสุดท้ายต้องรีบ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะพูดว่าผลลัพธ์ได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวเราชงให้ดูกันเลยนะคะว่า
อ่าอยากเห็นมากว่ามันเป็นยังไง
เนาะคือปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตว่าเวลายี่ห้ออื่นเนี่ยน้ำจะใสมาก และยังไม่พอคือคุณเวลาคุณเทไปเนี่ยคือโมเลกุลของตัวคอลลาเจนที่คุณได้ของเราในหนึ่งซองเนี่ยคุณได้ถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเลยนะเนี่ยสามารถคนได้เลยนะคะ ชงทานก่อนนอนนะคะสำหรับตัวโดนัทคอลลาเจนเข้มข้นจริงๆ
อืมกลิ่นมาถึงนี่เลยอ่ะหอม
acerola cherry ด้วยนะคะ
นะคะอังหนึ่งค่ะน้องเนสขา
ได้ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 เหลือไม่ถึง เก้า สายสุดท้ายแล้วนะคะ และโปรโมชั่นในวันนี้กับความหอมหวานที่จะได้กับผลลัพธ์ที่จะได้นะคะ ต้านความแก่เติมคอลลาเจนแล้วก็ทำให้คุณขาวปกติกล่องหนึ่ง สองพันห้าร้อย ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะคุณจะได้ไปเลย สอง กล่องใหญ่กับ สอง กล่องเล็กนะคะ ในราคาเต็มเนี่ย หกพันสามร้อย ลดเหลือ สองพันห้าร้อย และการันตีเลยว่า สิบสี่ วันไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงคืนเงินกดไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณน้องเนสมากค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
เอาล่ะเวลาหมดแล้วนะฮะพรุ่งนี้หากกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับเราได้ใหม่กับโต๊ะข่าว
ะ
Hi เอนเตอร์เทน นะฮะแต่วันนี้คุณยังสามารถชมได้อยู่ตามเวลาที่ขึ้นอยู่อีกต้องหลายรอบนะคะมีเที่ยงหนึ่งทุ่มและก็ตีห้าของเช้ารุ่งขึ้นค่ะ
อ่าวันนี้เราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะต้านความแก่เติมคอลลาเจนแล้วก็ทำให้คุณขาวขึ้น ปกติกล่องหนึ่ง สองพันห้าร้อย ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะคุณจะได้ไปเลย สอง กล่องใหญ่กับ สอง กล่องเล็กนะคะ ในราคาเต็มเนี่ย หกพันสามร้อย ลดเหลือ สองพันห้าร้อย และการันตีเลยว่า สิบสี่ วันไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงคืนเงินกดไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณน้องเนสมากค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
เอาล่ะเวลาหมดแล้วนะฮะพรุ่งนี้หากกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับเราได้ใหม่กับโต๊ะข่าว
ะ
Hi เอนเตอร์เทน นะฮะแต่วันนี้คุณยังสามารถชมได้อยู่ตามเวลาที่ขึ้นอยู่อีกต้องหลายรอบนะคะมีเที่ยงหนึ่งทุ่มและก็ตีห้าของเช้ารุ่งขึ้นค่ะ
อ่าวันนี้เราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ